โกงหวยครั้งประวัติศาสตร์ กลมบางกรวย 113311 ย้อนกลับไปปี 2544 วงการหวยไทยต้องสะเทือนแบบแม่งไม่มีใครลืมได้ เพราะมีคดีใหญ่ที่เรียกว่าหวยล็อก ออกหมายเลข 113311 และเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่าที่คิด จุดเริ่มต้นความเหี้ยงวดนั้น งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2544 ออกรางวัลที่ 1 คือ 113311 เลขแม่งโคตรเวอร์มีแต่ 1 กับ 3 แถมเรียงโคตรเนียนจนคนดูทางบ้านตาโต พอไปดูคลิปย้อนหลังแม่งยิ่งแปลก เพราะพวกกรรมการที่จับลูกบอลก็ดันทำท่าก้มๆเงยๆแปลกๆ เหมือนรู้ว่าลูกไหนต้องหยิบ กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก คนทั้งประเทศสงสัยว่ามันล็อกแน่ๆ จากการสอบสวนพบว่าแม่งมีสารลับ คล้ายผงสีขาวเล็กๆอยู่บนลูกบอลบางลูก โดยคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งคือพวกที่รู้แผน จะอมหลอดเล็กๆที่ใส่ผงนี้ไว้แล้วบ้วนออกตอนเดินไปหยิบลูกบอลใส่ตู้ ลูกไหนมีสารแปะไว้หยิบออกมาแน่นอน คนที่วางแผนทั้งหมดก็คือกลมบางกรวย สุดท้ายก็โดนลากคอ หลังจากถูกตั้งข้อหากลมกับพวกอีก7คนโดนยัดข้อหาหนักฉิบหาย ฉ้อโกง อั้งยี่ ซ่องโจร ศาลตัดสินจำคุก 6 ปีแบ่งเป็น 2 ปีฐานฉ้อโกงและอีก 4 ปีฐานซ่องโจร แต่กลมบางกรวยหนีไม่ไปฟังคำตัดสิน เลยออกหมายจับทันที ผ่านไป 6 เดือนโดนรวบตัวสิ้นท่าแบบไม่มีเกียรติ กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการอีกครั้ง หวยไทยเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังคดีนี้สำนักงานสลากแม่งถึงกับเปลี่ยนระบบใหม่หมด ยกเลิกให้ประชาชนมาเป็นกรรมการกดลูก เปลี่ยนเครื่องเป็นระบบใหม่ลาดกระบัง 6 ป้องกันการล็อกแบบ 100% ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนไม่มีใครแอบแปะผงได้อีกแล้ว เรียกได้ว่าคดีนี้เปลี่ยนวงการหวยไทยไปเลย หลังติดคุกกลมบางกรวยก็เริ่มป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง ชีวิตเริ่มร่วงแบบไม่เหลือแสง สุดท้ายเสียชีวิตอย่างเงียบๆ ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าปี 2562